I am the hunter.
I am the hunter.
ได้ฟินิก
Wherever they run,
ไอ้เหี้ยมันขาดตัวโจมตี ขาด fighter
ก็ เลน่าไง fighter อะไรเป็น carry เทพย้อนรู้จักว่า
Explain that.
มันเท่ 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 มันแล้วมังกรมันน่ารักไงออกแบบมันน่ารัก
Nah.
อะไรอ่ะ
นา
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลโซวะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเลย
ไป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 เลยดีกว่า
ไม่ใช่คนไทย
นี่นี่เราเราเราไม่ต้องเราไม่ต้องเล่น spike เราไล่ฆ่าเลย
Spike drop.
Hawk out.
ไปผม
เก็บ spike มา
ไปผมเปิดให้
Spike's here.
Revealing area.
Enemy spotted B.
Drop in a
Heal up, squad. Cutting their vision. There. Reloading.
Reloading. Plant the spike.
Time to hunt.
Planting the spike.
หลัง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 ตัวนึง
Reloading. Heal up, squad.
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
Reloading. Healing over here. Healing over here.
หลังหลังหลัง
My camera is destroyed.
ไปยัง
One enemy remaining.
อืมเออสวย
No more to oppose us.
เปิดเปิดเปิด
I have survived more than they have ever seen.
เฮ้ย เฟรมเฟรม
อยู่อัดอยู่
เฟรมเฟรม
Well done.
Help a girl out, would ya?
ว่าว่าว่า อะไรล่ะต้องการอะไร
What the fuck?
Reloading.
มึงอะต้องการอะไร
Enemy
มาหลังทั้งสองตัวเลยเนี่ย
Reloading.
แต่กูช่วยมึงยิงตัวหนึ่งอะ
ได้ได้ไม่ดีแล้วดีแล้วกูก็ตายอยู่ดี
Hawk out.
Scanning ahead.
Blinded. Cutting their vision. Hawk out. Reloading.
No peeking.
Heal up, squad. Reloading. Time to
อะไร
Still in sight.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้อะไรลูกซอง
Squad.
ไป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 
Enemy spotted.
อยู่บนอยู่บนอยู่บน
Over here.
Planted. Reloading.
Shock dart.
One dead.
No peeking.
กูจะตายห่วงพวกแม่งเลย
One enemy remaining.
เฮ้ยบนบนบน
Revealing area.
Right here.
Found them.
เฮ้ย
แตกแตก
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
Take whatever life you need from me. She deserves it.
เดี๋ยวล้างมือก่อนนี้อ่ะ
ทำอะไรมาทำไมต้องล้างมือ
I'm gonna save. Yeah.
We win, we survive.
อืมพี่กลับแล้วน้อง
ปืนเลน่าอย่างสวยอะ
โอ้ยลืมซื้อลืมซื้อของ
มึงมึงรอเก็บจากเลน่ามึงรอดิมึงดูปืนมาเราเก็บเราเก็บ
เออไม่สวยเท่าไหร่หรอกกูไม่ค่อยชอบดาบปืนนี้
นั่นคือปืนอะไร
Scout destroyed.
Revealing area.
โอ้
Hawk out!
อุ้ยเลือดร้อยสี่ สิบ
Let's rotate. Healing over here.
ผมไม่เห็นว่าอยู่ด้านบน
Reloading. Reloading.
ไอ้ไอ้เฮียนี่ก็ยิงไม่ค่อยเป็นไปเข้มมาเข้มมาโอ้ตายห่าแล้วมึงไปเลยไปเลยไปเลยมึงอ่ะมึงไปเลยเอมึงไปบีเลยเพื่อนไปบีเลยไปบีเลยโอ้ตายกับตาย
And then they will die.
เฮ้ยไอ้เฮียนี่แม่งกูชมเลยว่าแม่งเก่งไอ้นี่วางแผนเป็น
ยาวอะ
ตอนนี้กูเล่นกากมาเลยคำไปตานี้กูเล่นกากจังวะยอมรับไม่ได้ฝีมือ
ทุกคนสกอร์สี่เท่ากันหมดเลย
อืมมันรู้มันรู้แล้วมันรู้แล้ว
Hawk out!
Revealing area.
Blinded.
ไม่เห็นมีใครเลยมันโล่งโจ้งอะ
สมุกมันเยอะมากอ่ะ
Let's rotate.
มันสแกน smoke ไม่ได้เหรอเอากูไปด้วยดิ
Reloading.
เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
I I am the hunter
Reloading.
I am the hunter!
สวยสวยสวย
Last round before the switch.
วิ่งไปยิง
มากูเปิดหมดเอาเจเอาจริงละมามึงกู
Don't be cheap.
มากู
Spend it all before it's gone.
ซื้อมึง
Need a drop.
กูเปิดหมดเอาจริงละกูไม่ไหวละ
Spike's here.
ไอไอช่องเฮี้ยเนี่ยมันยิงทะลุได้ปะ
ไหน
เนี่ยเรายิงทะลุไปฝั่งนู้นได้ปะแบบยิงตรงนี้ทะลุได้ปะ
เอ๊ะคุณคุณไม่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 เคยมีเฮ้ยระวังระวังไอ้ที่หนวดระวังไอ้ที่หนวดไม่ชอบชอบมา
Here.
Hawk out!
Scanning ahead.
Where is everyone hiding?
Seek them out. Found one.
Camera taken out.
อยู่ข้างข้างเออ
Reloading. There's another. Plant the spike.
ออฟไอ้เหี้ย
You had your fun. My turn.
โอ้โหมันเก็บหมดเลย
Put down.
โอ้โหไอออฟไอ
Feeling sight.
หัวแตก
เล่นเล่นเล่นไม่ได้เล่นไม่ได้
Feeling sight.
สวย
Don't get back up, sweetheart.
เฮ้ยผู้หญิงเหรอ
You girl.
Reloading.
Rena, Rena.
Switching sides.
What?
ไอ้นี่ไอ้นี่คนไทยนี่เสือกแล้วคนไทย
I'm no doctor, but I can patch a bullet hole or two. Let me know if you need healing.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ bro.
เฮ้ยมันไม่ใช่คนไทยเหี้ยมันพูดไทยทำพี่อะไร
No, no, no. You
มันคนไทยมันคนไทย
ใช่เหรอ
Gay.
เออเพิ่งเห็นมันพูดเหรอ
Gay. You gay.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับครับ
What the
คนไทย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 
Fuck fuck.
Yeah yeah fuck fuck
Fuck fuck bro.
Yeah.
You you and and Reyna fuck fuck.
โอ้โอ้
เลนาแอนลาอูน
เฮ้ยมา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 
Reyna like
Help. Help
Reyna like fuck fuck
help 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 help
โอเคโอเคโอเคเจอเจอเจอ
See Reyna gay.
อืม
Reloading.
เลนาเกะ
Revealing area.
Thanks, thanks. I'm gay.
Yeah yeah yeah.
โอ้เขาหัวไอ้
death.
ไอ้เหี้ยสวยเลยนะสวย
Spike down B.
Shock dart.
Oh fuck.
One enemy remaining.
Let's go let's go Let's go let's go Let's go let's go
Bro.
Let's go your mommy.
Boom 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 boom.
โอ้
What the fuck Reyna?
เลนาเลนา
Reyna Reyna gay.
เอ้ย
Reyna is gay in real life, bro. For real.
Sorry sorry.
มีไหมมีไหมมีปะ
Revealing area.
ไปแล้วไปเอแล้วเอเอ
Let's go.
Spike planted.
What the fuck?
One four. One oh four. One oh four.
Shot down.
Sorry, sorry. Wrong info.
One enemy remaining.
มีมีมี
Wow, Reyna,
โอ้ย
you so pro.
เออ
Last player standing.
What the fuck?
เอ้ยเหมือนเก่งไอ้สัตว์
Refreshing. Well, that's just grand.
เสียงอะไรวะ
ไม่รู้พี่รู้
Symphony of Death. Don't worry, you get used to it.
เดี๋ยวกูไปแทนเดี๋ยวกูไปวางเองนะอาบีนะมึงเอ้ย
มึงมันมาบีแน่รอบเนี้ยปังปังทีมมันฝีมือไล่เลี่ยกันเนี่ยทีมเราแม่งเก่งอยู่คนเดียวฝั่งนู้นปะ
มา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 
Revealing area.
โอ้เข้าหัวโอ้ยเออนั่นแหละเพื่อนเกือบแล้วเกือบแล้ว
My turn.
ลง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 ไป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 
กูปล่อยกูปล่อยมันตายกูปล่อยมันตายกูปล่อยกูปล่อยกูปล่อยมันตายกูปล่อยมันตายกู
เยี่ย
กูไม่ยิง
มันเอ้ยไม่ต้องไปไหนเพื่อนเออขึ้นไปขึ้นไปมันมามันมา หลังหลังมีหลังมี
One silver, one silver.
ตรงนี้ตรงนี้หรือเปล่า
Defuse the spike.
Defuse ดิ defuse ดิกดดิกดดิกดเลยกดเลยเออมันไม่เห็นหรอกมันไม่เห็นหรอก
กูตาย
Last player standing.
ไอ้ไอ้เหี้ยทำไมมึงไม่กดให้มันได้เต็มก่อนวะ
เต็มเพี้ยเลยกูตายแล้วไอ้เหี้ย
ตาย
ไม่เห็นเลยยูฟีไฟเมื่อกี้เนี่ย
Reloading.
Reloading.
โอ้ยกูว่ามันมาบีเชื่อกูเฮ้ยทำไมมันเริ่มโหดแล้ววะ
โอ้โหดูปืนมึงไอ้เหี้ย smoke ให้หน่อยดิกูจะงัดโอดินมาเล่น smoke ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยตรงเนี้ยข้างหน้าเลยเนี่ยตรงกล่องตรงกล่องเนี่ย
ตรงไหนตรงไหน
ตรงทางโค้งพอดีเนี่ยตรงตรงมุมเลยเออโอ้
Deep breath.
อยากยังยัง
อ๋ออย่าเอาปาปาปา
ไปเอายัง
เอาเร็วเร็วกดเลย
มันไม่มามันไม่มา
Scanning ahead.
จบละ มึงก็ไม่เข็ดเลยเนาะไอ้เหี้ย
Spike down A. One enemy remaining.
โอ้โห บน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  ไอ้เหี้ยแม่งไม่รู้โผล่มา โผล่มาไวมาก บนบนบนอยู่บนอยู่บน โอ้ชิบหายเลยเลยนะ เอออยู่แถวนั้นแหละเพื่อนเล็งไว้เล็งไว้เล็งไว้ เออ
Death is cold, friend.
Good เยี่ยมมากอีหนู
อืมไม่เอา
Another fight? Clean slate.
เออทีนี้มันกูว่า
Let's leave whatever happens.
กูว่ามันมานี่ว่ะเชื่อกูไหม เดี๋ยวเราจะเริ่มการภารกิจวางแผนรอบสังหาร
ได้
ฆ่ามัน
รอรอรอปลาแล้ว smoke นะ
ได้ได้ได้ไม่มีปัญหา
กูรอวิ่งเข้าไปกาดเลย แบบปาปุ๊บ smoke เลยนะให้แบบประตูเปิดแล้ว
ได้ได้ได้
กูจะวิ่งเข้าไปกลาง smoke
เอานะกูกูปาแถวแถวนี้นะ
Here.
เออปลานั้นแล้วแบบโยนเลย
เออ ไป
Revealing area.
ยิงเพื่อนยิง เดี๋ยวกูปาไปอีก ไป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 
หมดหมดหมด
มีเปล่าวะ
<laughs>
กูถามจริงมันมีไหมน่ะ
มันมีมันมีโซว่ามันโยนมาอยู่ไม่เห็นเหรอ มามา
มีตัวมีตัว เออสวย มันวางมันวางเอมันวางเอ
Last player standing.
อุ้ยเฮีย
Spike planted.
หลัง
ชุบชุบโอ้ยทำเป็นไอ้นี้หน่อยไปละ
Drop in a smoke.
One enemy remaining.
กดตีได้นะ
ไอ้ที่นี่มันรู้มากว่ะ เออ
กดซีได้นะ
สวย เออกดซีได้นะแล้วก็ค่อยไป ได้ได้ชนะแล้วเพื่อน
Well, that's just grand.
อีกรอบหนึ่ง
เมื่อไหร่เราจะได้ใช้แผนวะไอ้เหี้ย
เออก็นั่นดิเนี่ยมันไม่มาสักทีมาแต่เออะ
รอดไปแหละเพราะมันแพ้เอบ่อยแล้ว
เออ
Match point.
ไปจัดไป
We can end it now.
Hey.
Once more.
I need this.
ใครได้ซื้อปืนใหญ่ให้กูที กูจะจัดของจริง
ไม่มี
เลยเหรอ
ไม่มี ไม่มีเอ้ยไอ้คนที่หนึ่งอะเงินเหลือ กดกดขอรัวๆดิจนกว่าเวลาจะหมดเราค่อยซื้อเองอะ
I need this.
เฮ้ย
มึงซื้อมึงแล้วนี่
มันบอกอะไร
ซื้อเลยถ้าคุณต้องการ ป้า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 
กดไม่ได้เหี้ย
ป้า ป้า
เอาปืนพกไปก่อนแล้วกัน
Scanning ahead.
ไอ้เหี้ยไอ้เข้มเมื่อไหร่เราจะได้เริ่มภารกิจของเรา
ไม่รู้อะไอ้เชี่ยเชี่ยเสกแม่งไม่เข็ดไม่จ
Nowhere to run!
Spike down A.
Odin, Odin, heaven.
ไปอยู่นี่สไปอยู่นี่
Odin, heaven.
สไปอยู่มุมสไปอยู่มุมนี้
One enemy remaining.
ตรงนี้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 
ำเออ
โอ้
Defenders win.